ไม่ยังจะคุยจริงๆเหรอ
สู้ไปก่อน
สู้ไปก่อนเหรอ
สู้ไปก่อน
สู้ไปเลย
พี่โจฮัน พี่โจฮันครับ
ปาบอกเอากูมาทำไม
ผมมีอะไรอยากจะคุยด้วยหน่อยอ่ะ พี่อยู่ในนั้นหรือเปล่า
ประดา
ค่ะคุณโจฮัน
พากลับไปที่ห้องนี้ครับ
ไปค่ะเรากลับกันเถอะค่ะ ไปค่ะ
พี่โจฮัน ผมอยากคุยกับพี่จริงๆนะ ผมขอโทษ ผมรู้ว่าพี่โกรธ แต่ผมอยากคุยกับพี่จริงๆ ฟังผมหน่อยนะครับ ฟังผมหน่อยนะครับ
มึงรู้ใช่ไหมว่ากูกำลังโกรธมึงอยู่อ่ะ มึงรู้ใช่ไหมว่ากูกำลังโกรธมึงอยู่อ่ะ
รู้ครับ ผมขอโทษที่ไม่เชื่อฟังพี่ตั้งแต่แรก ก็ขอบคุณด้วยครับ ถ้าไม่มีพี่ผมคง ทำไมพี่ถึงทำดีกับผมขนาดนี้ล่ะครับ
ก็เพราะกูชอบมึงไง ก็เพราะกูชอบมึงไง ถ้ามึงบอกให้กูหยุดอ่ะ กูก็จะหยุด กูขอจูบมึงนะ
เท่านี้มันก็เพียงพอเป็นเพราะโลกมันกลมใช่หรือเปล่า มันเป็นโชคชะตาใช่ไหม ที่พาเธอเดินกลับมาหาสบตา มันเลยแค่เพียงจะต้านทานเป็นเพราะเธอคนเดียวใช่หรือเปล่า เพราะรักนำทางใช่ไหม คล้ายๆมีแรงดึงดูดให้เธอกับฉันต้องใกล้กัน ต้องเดินอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
เหมือนลืมหายใจเลยแก
แล้วมันนั่งอะไรกันอย่างนี้เลย
นั่งซ้อนเลย
เรื่องที่ผมแอบไปทำงานนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่พี่มาช่วย
มึงรู้ใช่ปะว่าถ้าเกิดกูไม่ไปจะเกิดอะไรขึ้น
รู้ครับ แต่ผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหกพี่ซะหน่อย
แต่มึงก็ไม่บอกกูไง
ก็พี่ไม่ยอมบอกอะว่าทำไมไม่ให้ผมไปทำงานอะ
เพราะว่าห่วงไงทำไมแค่นี้คิดไม่ได้อะ
คิดเองไม่ได้เองเออเป๊ะเลยว่ะบทเดียวโจฮันเลย
แต่หลังจากเนี้ยกูไม่ให้มึงทำงานที่ไหนนะ
ที่เลย
ถ้าเป็นที่บาร์ผมคิดว่าผมจะไม่ไปทำอยู่แล้วครับ แต่ที่อื่นให้ผมทำเถอะนะครับ ผมต้องหาเงินมาคืนพี่อีกตั้งเยอะแล้วไหนจะค่าใช้จ่ายผมอีก ค่าหอค่านั่นค่านู่นค่านี่เยอะแยะไปหมดเลยอะ
ถ้างั้นกูไม่รับเงินมึงก็ได้
หมายความว่าอะไรครับ
ถ้ายอมให้กอดอ่ะ กูให้500ถ้าจูบอ่ะ ให้1,000แต่ถ้ามากกว่านั้นอ่ะ กูให้ครั้งละ5,000
ได้ไงอะพี่ แบบนั้นมันก็เหมือนผมเอาตัวเขาแลกชัด
ไม่เหมือน เพราะกูชอบมึงไง
ไม่เอาอะ พี่ฟังผมอยู่ไหมครับ
ไม่
แบบนี้คือ1,000ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเมื่อกี้อะ
ไม่นับดิ
เอ้าทำไมไม่นับอ่ะ
ก็เมื่อกี้กูยังไม่บอกไง
โอ้ ใจร้ายอ่ะ
ไปนอนต่อไป กูโทรบอกไอ้เดือนหนาวแล้ว ว่ามึงไม่ไปเข้าเรียน แต่เหมือนว่าวิชาตอนบ่ายมันต้องเข้านะ
ดีแล้วครับ ผมยังง่วงเลย เดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะครับ
ไปไหนอะ
ก็ ไปนอนไงครับ
นอนนี่
นอนที่ห้องพี่ได้เหรอครับ
อืม
นอนเลย นอนได้ไงจ้องขนาดนี้เฮ้ย อุ้ย ทำอะไรของพี่เนี่ย
ทำไมขอกอดหน่อยไม่ได้เหรอ
ก็